หมู่สามและหมู่สิบสี่นะครับ
น้ำอะไรบ้างหนูน้ำ น้ำแดงโซดา
แถวที่ โดยมากที่อยู่ที่ทางหมู่
ชามะนาว
เดี๋ยวผม แก้ไขผมจะได้ทำบุญอยากแทนฐานะทุกท่านนะครับท่าน
อ่าอ่าอ่าดีแล้วดีแล้ว อนุโมทนาบุญด้วยนะ เพื่อนสาธุสาธุ
เพื่อจะแจกจ่ายนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
อายุวันโนสุขังวิลังมีตังมีตังด้วยด้วย
อุบาสกอุบาสิกาจากวัด สุขีวัฒนารามนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านในสถานที่มีเก้าอี้จัดเตรียมไว้ต้อนรับทุกท่านถ้าไม่มีเดี๋ยวเดินเข้ามาเลยครับ
สุขภาพแข็งแรง อะไรนี่น้ำอะไร เอาเอาเอายกไปอ่า
ใครที่ต้องการจะดื่ม
ครับ
น้ำพนะนะครับไม่ว่าจะเป็นโซดาน้ำแดง
เอานั่นหน่อยลองอ่าครับ
ด้านหน้านี้ก็ได้ครับคุณนาย ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ ใครที่ต้องการจะติดพระป่าไม่ใช่พระป่าทุกประเทศ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยสะดวกเดินถือไม้ไว้บริการนะครับ
เอาระวังระวังทำอะไรให้ดี
ธรรมะสัญจร นะครับในวันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกนะครับ น้องบุญล่า ท่านผอสุขภาพดีหรือยัง ดีแล้วนะ
น้ำอะไรกาแฟ กาแฟไม่เอาเดี๋ยวนอนไม่หลับ
ขอเชิญนะครับขอเชิญทุกท่านที่เดินทางมา ด้านในยังมีเก้าอี้อีกเยอะแยะมากมายนะครับทาง
เอาเอา เฉาก๊วยเฉาก๊วยเอา
คณะกรรมการและทางที่เจ้าวาดได้จัดเตรียมไว้นะครับ
เอาเอาเฉาก๊วยอ่า
ใครต้องการ
ขอบคุณครับสาธุ
ดื่มน้ำ ปานะแบบไหนเดี๋ยวบอกทุกกิจกรรมเวลาเริ่มประกอบศาสนพิธีคือเวลา
มีน้ำอะไรนะ ถั่วเขียว
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ถั่วเขียว เต้าหู้
โดยประมาณนะครับ
อ่าอ่าจ้าจ้าจ้า
วันนี้องค์แสดงธรรมที่มาคือพระปรีดาธิตธรรมโม
อนุโมทนาบุญด้วยสาธุสาธุ มีน้ำถั่วเขียวน้ำต้มน้ำมัน
เลขานุการเจ้าคณะตำบลหนองโรงเจ้าคณะสงฆ์เป็นธรรมเขานางยองนะครับเป็นองค์พินานะครับท่านพระครูกาญจนกิติชัยรองเจ้าคณะตำบลหนองโรงเจ้าวาดวัดวังรักราชบำพลนะครับซึ่งเดินทางมาถึงแล้วแล้วก็คงจะมากับ ผู้รักษาอุโบสถศีล ที่วัดวังรักนำมากี่ท่านก็ขอเชิญด้านในนะครับที่เดินทางมาถึง นะครับด้านในเนี่ยมีเก้าอี้ไว้เตรียมต้อนรับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเริ่มพิธีประกอบพิธีศาสนาในการ บูชาพระรับศีลนะครับหลังจากนั้นก็ได้อาราธนาธรรม แล้วก็ฟังธรรมกันนะครับก็ขอ ประชาสัมพันธ์ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่า เดี๋ยวเวลาเราจะมีการ สมาทานศีลนะครับทุกท่านที่รักษาอุโบสถศีลก็ไม่ต้อง นะครับไม่ต้องรับศีลเพราะเรารักษาอุโบสถศีลเมื่อเช้าเรารับศีลแปดมาแล้วนะครับแต่ที่จะมีบางท่านที่ไม่ได้รักษาอุโบสถศีลก็รับศีลห้าไปนะครับหลังจากนั้นก็ เวลาไหว้พระให้ไหว้พร้อมกัน อุโบสถศีลก็สามารถทำพร้อมกันได้ยกเว้นเวลาสมาทานศีลห้าเท่านั้นทุกท่านก็ทำใจให้สงบนิ่งสมาธินะครับ ตามนี้ขอนำเรียนให้ทราบโดยทั่วกัน
ครับ
เพราะว่าเราจะมีบุคคลที่ไม่ได้รักษาอุโบสถศีลก็ต้องมา
มาเร็วมาเร็ว
ฟังธรรมะสัญจรของเราด้วยนะครับ
จ้ะจ้ะสาธุ
ขอกราบนาท่านพระครู
สาธุ
การนกิติชัยเดี๋ยวให้ลองไมค์
อ่ะเข้ากล้อง
เดี๋ยวให้ลองไมค์ได้เลย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้ว ท่านใดมีความประสงค์ที่จะดื่มน้ำปานะก็มีไว้รับรองนะครับด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้ก็ดีนะครับ สนาน้ำแดงนะครับผมตรงนี้
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย
สิ่งต่างๆที่ สำนักสงฆ์หรือว่า คณะสงฆ์ได้ทำขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่เป็นคุณประโยชน์ต่อ พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับด้วยเหตุนี้การมีกิจกรรมนี้เป็นสิ่งที่เราสมควรช่วยกันสนับสนุนนะครับก็เป็นการดูแลกันในระดับหนึ่ง
ไอ้ข้างหลัง ไอ้ข้างหลังอ่ะ
เล็ก
เอออ่ะ
ถ่ายคนสวยด้วยนะ
อ่าได้เลยได้เลยได้เลยอ่ะมา เดี๋ยวจัดให้ อืมเข้าได้ทุกคนเป็นทุกคน นั่งไกลไกลกัน
ครับตอนนี้ก็ เจ้าวาดวัดลำรักเจ้าวาดทางคณะสงฆ์ก็เดินทางมาลำยองเดินทางมาถึงแล้ว แล้วก็
ดาเพื่อไม่มีอะไรใส่ไงพี่ ก็ใส่ทุก
นี่ทางนี้เอามา
ก็เดี๋ยวอดใจรออีกสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อจะสิบเก้านาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณ
มานั่งไกล มานั่งไกลกับแท้
เพราะว่านาฬิกาแต่ละท่านอาจจะไม่ได้ตรงกันอาจจะเหลื่อมล้ำสักห้านาทีสามนาทีสองนาทีนะครับก็โดยโดยประมาณภาพรวมก็สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เดี๋ยวไม่เห็นกัน จ้า
ตอนนี้เราก็รอพระคุณเจ้าที่ ยังเดินทางมาไม่ครบนะครับ
อ่ะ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  อ่ะ
ทางวัดถึงนี้ด้านในก็ได้นะครับตามอัธยาศัยนะครับท่านใดที่
ได้แล้วอ่ะ
ต้องการที่จะติดพุ่ม ก็จะมี พวกน้องๆเนี่ยเดินถือมาถือไม้ คือเรามีกองทุนเยอะๆประโยชน์ก็อยู่กับพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านในตำบลหนองโรงนี่แหละนะครับเพราะเดือนนี้จำได้ว่า หมู่สามและหมู่สิบสี่นะครับที่พระคุณเจ้าได้ไป เยี่ยมเยียนนะครับแต่ลำดับต่อไปนี่ผมยังไม่ได้ข้อมูลว่าจะไป หมู่ไหนนะครับ ก็ถือว่าได้ประโยชน์นะครับไปเยี่ยมบ้าน อุบาสกอุบาสิกาบ้านใดก็เป็นการ ให้ข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ ให้ข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางนี้ก็มาประชุมกันก็ไปนะครับพระ ปรีดาทิตาธรรมโม เลขานุการเจ้าคณะตำบลหนองโรงเจ้าประสงค์บรรธรรมเขานางยอม แล้วก็ พระบำรุงนะครับจากวัดห้วยเจริญธรรม ยังไม่เห็นหนองโรง ครับ ก็
ตำบลหนองโรงทุกๆวัด แล้วก็ ที่ไม่ใช่เป็นอุบาสกอุบาสิกาถือศีลแต่ก็มาร่วมด้วยก็ถือว่า เป็นอุบาสกอุบาสิกาเช่นเดียวกันเช่นเดียวกัน เพราะว่าเราได้มาในงานนี้ในกิจกรรมนี้ร่วมกัน ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีตามที่ ได้กล่าวไป เรื่อยๆได้กล่าวไปเรื่อยๆ เป็นไงบ้างญาติโยมเมื่อวานฝนตกมาชื่นใจนะ <laughs> ก่อนนั้นแล้งมานาน <laughs> แล้งมานานเมื่อวานตกทั่วเลย โยมเล็งจะวัดตรงไหนก็ได้ว่าวัดไหนแล้งจะวัดไหนท่วม ตกหมดแล้วตกทั่วหมดเลยแต่วันนี้ไม่ตกวันนี้ไม่ตกแต่เมื่อวานก็ตกมาเยอะพอสมควรก็คือชื่นอกชื่นใจ ข้าวปลาอาหาร ของเกษตรกรบ้านเราก็คือเป็น ชีวิตก็คือทำเกษตรกรกันเป็นส่วนมาก เมื่อปลูกข้าวได้ประมาณหนึ่งเดือนจะเกี่ยวได้ไปแล้วนะจะเกี่ยวได้ไปแล้วเหลือง ข้าวเหลืองพอแรง
อ้าว
ได้ผลมาก็
เอาปานี
ดีขึ้น
เออ สวัสดีครับครูสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ ได้ติดตามมีร้อยตรีอุตสาหแต่เพชรท่านบอกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว
วัตถุการสวดน่าจะมีอยู่นะแต่ยังไม่มาสวด๊ที่
โอ้นู่นบ้านดง เอ
สวดการสวดที่วัดหัวหินก่อน เดี๋ยว ตอนมาอาตมาก็ไปเหมือนกัน
เอาถ่ายแล้ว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 
อาตมาก็จะไปสวด
ญาติธรรม คนที่เป็นญาติสายโลหิตกันก็มีเป็นญาติธรรมกันก็มีเยอะเราได้มาร่วมกัน เพื่อจะได้บำเพ็ญ การกุศลในเรื่อง เทศสัญจรปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว วัดวันนี้เป็นวัด ที่หกนะที่หก บนพระนาคมาเวสพานที่เจ็ดแล้วก็ไปแปดไว้เจริญธรรมแล้วก็ไปเก้าวัดนพยา แต่สองปีที่แล้วนั้นไปด้วนนพยา ให้ไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าก็จะ เปลี่ยนวัด ต่างๆให้ได้รับโอกาสก่อนบ้าง เพราะนั้นวันนี้โยมเราได้บุญหลายอย่างนะเนี่ย ได้ทานบารมีด้วยคือทำบำเพ็ญทาน ศีลบารมีก็ได้ รักษาศีลห้าบ้างศีลแปดบ้าง นี่เป็นต้น
ครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ณรงค์ศักดิ์ปักศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าเป็นอย่างสูงนะครับท่านต่อไปผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมควรสำราญวงศ์ได้เกียรติจุดธูปจุดเทียนนะครับส่องธรรมที่ธรรมะตอนนี้ขอเชิญครับ ครับ ขอบคุณคุณสมควร เอมะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆั สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปินะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัทโธสีเลนะสัมปันโน ยะโสโภคัสสะมะปิโตยังยัง ปเตสังคัสติตัทธะตัทเทวะ ปูชิโต ติ ท่านสาธุชนทั้งหลายณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อชี้ความสว่างใจและจิตอยากให้เป็นจิตที่ละเอียดอ่อนขึ้นเพื่อชี้ความเป็นไปของชีวิตเราท่านทั้งหลายไม่เคยคิดมาก่อนขอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาแก่ท่านทั้งหลาย พระธรรมเทศนาที่แสดงในวันนี้ชื่อว่าศีลข้อสาม อานิสงส์การรักษาศีลในข้อกาเมสุมิจฉาจารา เป็นหนึ่งในข้อศีลห้าข้อของชาวพุทธ ท่านสาธุชนทั้งหลายท่านเคยสังเกตไหมว่าในช่วงเวลาที่เป็นช่วงวุ่นวายที่สุดสำหรับสิ่งมีชีวิตทุกประเภทบางคนอาจจะนึกว่าคงเป็นช่วงเช้า เพราะผู้คนออกมาทำมาหากินทำงาน แม้แต่พวกนกกาสัตว์ป่าสัตว์บ้านก็ล้วนวุ่นวายในการออกหากิน แต่บางคนอาจจะนึกต่อต่อต่างกันไปว่า โดพวกนี้ จะมีสโลแกนในนรกว่านรกคือ น้ำพริกยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บ คติประจำใจผู้ผิดกามผิดลูกผิดเมียเขา ยกตัวอย่างนิทานชื่อตัวละครเป็นตัวอย่างเท่านั้น ในละครชีวิตอาจจะมีชื่อ น้องดาดาหวันน้องน้ำน้องสวยน้องวุ้นสว่างน้องกิ๊กเชอรี่น้องวายเป็นต้น ในนิทานเรื่องนี้มีหญิงคนหนึ่งมีรูปร่างสันทัด กิริยามารยาทดู มาทุกเวลาเพราะหวังว่าตาจะชอบเขา วันหนึ่งอึ่งถามตา ว่าทำไมถึงไม่ชอบอึ่ง เธอตอบแบบไม่ถนอมน้ำใจถึงว่า ฉันไม่ชอบคนโสดเจ้าพี่ฉันชอบคนมีเจ้าของ ซึ่งอึ่งบอกดาว่า มันบาปนะการแย่งสามีภรรยาผู้อื่นผิดศีลข้อสามนะโรศีล สีเลนะนิพพุติยันติจะบรรลุพระนิพพานได้ก็เพราะศีล เป็นสำคัญเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าพุประมาทในศีล พึงสำรวมระวังให้ถือว่าเอาศีลเป็นบันไดไต่ขึ้นในภพที่สูงขึ้น เพื่อจะได้พบความเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละมีอายุยืนยาวมีจิตใจเป็นสุขมีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขตลอดไปด้วยกันทุกท่าน ในสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพร้อมอำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย บำเพ็ญมาวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะ เดชะพลวปัจจัยมีแต่ความสุขความเจริญ มั่งคั่งด้วยสมบัติธรรมทางกายใจสุดท้ายท่าน พญายมราชจึงมีสารบอกไว้ว่า เมื่อถึงวันที่เจ้ามาพบข้าพญายมข้าจะตัดสินเจ้าด้วยกระจกแห่งกรรมอย่างยุติธรรมที่สุด กรรมดีจะนำพาเจ้าไปสู่สุขสงบแต่กรรมชั่วจะนำพาเจ้าไปทุกขุมนรกเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
ครับแต่แล้วก็มาวางตรงช่องว่างนะครับเดี๋ยวจะให้ญาติโยมช่วยกันทำการ อีกพุ่มหนึ่งนะครับอีกพุ่มหนึ่ง
อุอุ
มีพุ่มผู้ใหญ่ณรงค์ศักดิ์ยก ให้ถวายได้เลยนะครับ ครับแล้วก็
ปริปุเรติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถาเมโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
ที่ว่าเป็นของสงฆ์ในเขตตำบลหนองโรงของเรา เราก็จะได้เอาไป ทำประโยชน์ต่างๆที่อาพาธบ้างอะไรบ้างมีงานคณะสงฆ์ ที่จะต้อง ทำกับข้าวกับปลาอะไรต่างๆที่เราก็
ในยอดทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบบาทถ้วนนะครับ
ไม่มีถุงไม่มีถุงหรอ
ขอโมทนาสาธุพร้อมพร้อมกันครับสาธุ ครับอันนี้คือบุญกุศลที่ท่านได้ร่วมกันในวันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบบาทถ้วนนะครับ เดี๋ยวก็จะได้มอบให้ท่านพระครูปลัดโสธนจริยคุณเป็นผู้เก็บ รักษาไว้นะครับ ครั้งที่เจ็ดวัดห้วยสะพานก็อย่าลืมนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ ทุกท่านได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมโมทนาบุญในการถึงผู้กันเทศผู้เป็นกองทุนนะครับให้กับกิจการธรรมะสัญจร เป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่